จ้าทุกคนตามที่เห็นจ้ะมักไก่ไว้เนาะก็จะเฮ็ดอัน กะอกไก่ชุบเกล็ดขนมปังทอดเนาะจ้ะทุกคนที่เห็นหลายๆคลิปก็กินอย่างเก่าๆนั่นแหละจ้ะบอกตามตรง
ตามตรง
<laughs> อันนี้เป็นเกล็ดขนมปังนะจ้ะเอาชุบเนาะ นี่ ตามสะดวกเลยจ้ะ แม่เห็นแมทธิวแล้วเมื่อเช้าอ่ะ เห็นแล้วว่าลืม ไอ้คอมพิวเตอร์ แม่คิดว่า เดี๋ยวแมทธิวอ่ะได้กลับมา กลับมาบ้านมาเอาคอมพิวเตอร์ ไง บ่าย 2กลับมาบ้านมาเอาคอมพิวเตอร์
ไม่ใช
ใช่่
ใช่
บอกทุกคนซิว่าทำไมลืม แล้วแม่บอกว่า น่าจะมาตอนที่พักกินข้าวกินข้าวอิ่มแล้วก็ มาใช่ไหม ลืมว่างั้น <laughs> อีก3 นาที จะเข้าเรียนต้องใช้คอมพิวเตอร์วิ่งกลับบ้าน <laughs> ตาเหลือกบ่ คักแน่โอเคเดี๋ยวเราเอาไปทอดจ้ะทุกคน เมนูกะนุ่มๆมักอีหยังกะเฮ็ดให้กินจ้ะเพราะว่า ต้องตามใจคนกินเนาะจ้ะ
อือฮึ
<laughs> นั่นละทอดไปให้เหลืองกรอบจ้ะทุกคน
อือฮึ
กลับไปกลับมา ให้มันช่วยๆ เมนูหลอกเด็กหลอกผู้ใหญ่ยังกินหมดเลยนะทุกคน เมนูเนี้ย
อร่อยมาก
อร่อยใช่ ได้เลยทุกคน โอเคเดี๋ยวเราทอดไปให้หมดนะจ๊ะนี่
อือฮึ
ลงอีกรอบ ก็จะได้ประมาณนี้นะทอดให้เป็นแบบนี้เนาะ โอเคทุกคน เราจะทำ ลูกชิ้นย่างในกระทะด้วยจ้ะอันนี้ข่อยใส่น้ำมันไปนิดนึงดอกจ้ะเพราะว่ากับกระทะนี่เพิ่นเริ่มติดแล้วไงก็เลย
อือฮึ
เอาน้ำมันละเลงนิดนึงจ้ะ
ละเลงนิดนึง
ลูกชิ้นหมูที่เราทำเองนะทุกคน
อืมพานิดหน่อย เหมือนทำก๋วยเตี๋ยว
ย่างในกระทะเลย
อือฮึ ย่างในกระทะ ลูกชิ้นหมูปิ้ง
ไอ้หยองกินไหม
กิน
พ่อไม่กินลูกชิ้นปิ้ง
อืมอืม
แปลกเนาะ
อือฮึ
นางบอกไม่อร่อย พอยัง พอเนาะ
ครับ
โอเคเดี๋ยวก็ย่างไปเรื่อยๆจ้ะทุกคน ให้เพิ่นสุกเนาะ โอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะทำ น้ำจิ้มลูกชิ้นหมูแบบเร่งด่วนอันนี้เป็นน้ำจิ้มไก่นะใครที่เห็นบ่อยๆเนาะเราใช้น้ำจิ้มไก่ เอาอีกนิดนึง ผงชูรสใส่ หรือไม่ใส่ก็ได้นะ
อือหือ
แล้วก็เป็น น้ำมะขามเปียก
มันเปียก
สูตรเร่งด่วนนะทุกคน แล้วก็เป็น พริกป่น
พริกป่น
ก็
ใส่หมดก็ได้
โอ้โห <laughs> คือสิเผ็ดเนาะเล็ก
คือสิเผ็ดจริงๆนี่เป็นน้ำปลา
น้ำปลา ใส่ผักชีลงไป
แล้วก็คน
ใครจะเติมน้ำเปล่าด้วยก็ได้นะแต่เราไม่เติมทุกคน
อือหือ
ประมาณนี้ ชิมรส ใส่ไมโครเวฟหรือว่าไผสีใส่หม้อแล้วก็ ตั้งให้ร้อนก็ได้เด้อจ้ะเดี๋ยวค่อยสิเอาไปใส่ไมโครเวฟจ้า ไมโครเวฟ1 นาทีจ้า
อือหือ
จะได้แล้วจ้าทุกคน ใส่ลูกชิ้นปิ้งแล้ว เราก็ได้แล้วน้ำจิ้มเราทุกคน ได้แล้วน้ำจิ้ม แบบเร่งด่วนจ้ะ คนๆเลย ชิม พอแล้ว พริกทอด ทอดก็ใส่ลงไป ผักชีใส่ลงไป โอ้โห เราก็ได้น้ำจิ้มลูกชิ้น ปิ้งแล้วจ้าทุกคน รอก่อนรอก่อนโอเคจ้าลูกชิ้นเราก็ได้แล้วเนาะนี่เป็นไงทุกคน ลูกชิ้นปิ้ง กิ้งกระทะอุ้ย เอากระเสียบใหม่ได้ตัวทุกคนจ๋า
อือหือ หยอกไหม
เอากี่ลูก
สี่
สี่แล้ว
<laughs> ได้แค่สี่
ใครกินกับแม่ด้วยนี่
แมทธิว
อเล็ก แมทธิว พ่อไม่กิน วะ มันคือแลนหนีของข่อย
มันคือแหละ <laughs> มาดูตอนนี้
ฮะ
ไหนดูว่าอย่างเงี้ย ก็วางตรงนี้ อือฮึ
ใครจะไปหาลูกชิ้นยืนกินมั่งแต่เราอาจจะนั่งกินนะ
วางตรงนี้ เราก็ใส่อีก
ลูกชิ้นบุรีรัมย์เนาะ
บูลลี่
หลายคนก็ตามกระแสของ น้องลิซ่านะจ๊ะทุกคน <laughs> ซุปเปอร์สตาร์ น่ารักดี นี่อีแม่บ่ได้ตามกระแสเด้อจ้ะอันนี้ <laughs> พ่อเฮ็ดลูกชิ้นใหม่ๆก็อยากสิกินแบบนี้หั่นนะทุกคน
อยากสิกินอีหลีเด้อ
ก็ เฮ็ดแบบนี้เฮาก็หายคิดถึงบ้านนะจ๊ะทุกคน
อือฮึ
เหรอ อันนี้สั้นนะแม่ สั้นได้กี่ลูกอะ ได้3ลูกเอาพอ
ต้องได้สี่
ได้ซีคือกันวะได้ ทำไม
Kan bara trycka ner det sån ja.
เอ๊ะ <laughs> บางเทื่อก็
อีกหนึ่ง
ได้อยู่
อือฮึ ว้าว perfekt sogar.
ลูกข่อยแกะรุ่นจ้ะทุกคนเพิ่นก็ซอยจ้ะ
อือฮึ
โอ้
อ่านกินนี่โอ
Det var perfekt bara
โอ้
้
ได้อีกหนึ่งไม้พอดีจ้ะ หนึ่งไม้พอดี
Oh my god, perfect.
จริง
จริง
อือฮึดูสิ
ทุกคน สวยเนาะ
อือฮึ
จ้าทุกคน เรียบร้อยเนาะจ้าทุกคน ลูกชิ้นหมูปิ้งกลิ้งกระทะเนาะจ้ะกับน้ำจิ้มแบบเร่งด่วนแบบเด็ดๆจ้าทุกคนจ๋าหั่นน่ะสวยปะ จ้าทุกคน ก็เป็นอกไก่ชุบเกล็ดขนมปังทอดจ้ะมื้อนี้กะ โอ้ย โหง่ายๆไต่แม่คือเก่า จ้าทุกคนมาเป็นถาดอีกแล้ว ชิ้นใหญ่ชิ้นน้อย <sighs> มื้อนี้ รีดผ้าเสร็จก็เฮ็ดลูกชิ้นหมูต่อจ้ะคือบ่ทันได้พักอยู่จ้ะนี่ เฮ็ดกับพอเฮ็ดลูกชิ้นเสร็จก็ อีหยังก็จ้ะ เฮ็ดลูกชิ้นเสร็จก็โหลดคลิปให้ทุกคนได้เห็นเนาะจ้ะ แล้วก็มาเฮ็ดกับข้าวแลงต่อจ้ะทุกคน โอเคจ้ะมาเป็นถาดอีกแล้วจ้ะทุกคนไปกินข้าวแลงกันจ้า จ้ะมันกะสิวุ่นวายแหน่จักหน่อยจ้ะทุกคน มาพ่อมา ถูกใจฝรั่งอีกแล้ว ก็หาแต่ของที่มักๆให้เพิ่นนั่นแหละจ้าทุกคน
So what you want to eat?
ฮะ กินอะไรอ่ะ
For me?
For you.
I put plate.
โอ้โห
Okay, you can have some.
กินหมดไหมอ่ะ
No, I think like this.
คักแน่
Det smakar så gott.
โอ้โห พ่อกินไหมลูกชิ้น ลูกชิ้นปิ้งไม่ชอบ
This is for you.
อือฮึ เพิ่นบ่กินจ้ะลูกชิ้นปิ้งเพิ่นกินลูกชิ้นก๋วยเตี๋ยวอย่างเดียวจ้ะ
Ja, så
สวัสดีครับทุกคนบากยกมาอีกแล้ว
สวัสดีสุภูสคอนสบายดีไหมผมสบายดีบาเก็บมาอีกแล้ว
สวัสดีครับทุกคน
ชื่ออะไร
Baksida.
บักซิดา ทักทายได้จ้าทุกคนจ้าทุกคนมีชื่อแบบ สนุกสนุกตลกตลก อีบักอึบักอึมาอีกแล้วจ้าทุกคนบักอึมาอีกแล้วก็คืออีเมบักอึแปลว่าอีหยังภาษาอีสานบักอึเนาะจ้าภาษาไทยก็คือฟักทอง เออหันละทุกคนจ้าก็กินข้าวแลงกันจ้ะ หยิบเลย
หยิบเลย
หยิบเลยหยิบเลยลูก
Min var perfekt.
หยิบเลย
ลูกชิ้นคนละไม้
คนละไม้
หยิบไปเลยครับ
หยิบไปเลย
อยากกินก็กินครับ ลูก ชิ้นนะครับ
Kallar du för ta nu?
ชนกันได้ลูกชิ้นชนกันอ๋อเดี๋ยวค่อยชนอะ <laughs> โอ้พ่อสองชิ้นเองอะ
Yes.
Ska du med?
Tack. Thank you.
Ska du ha det?
พ่อ สองชิ้นเองเหรอ
กี่บาท
เอา5 บาท
โอ้5 บาทประสัน
Det där är en.
Inte på kycklingen.
Det där är en. Två.
2 baht.
Det är klart.
พอแล้วลูกกินไก่กินไก่ ข้าวกินนิดหนึ่ง
Gav mig för mycket.
กินเลยพ่อวาชกุด
Jag kan börja.
อย่าง งี้
Okay, thank you.
ก็เอาแตง
Nej.
Ska prova.
Det är min. Oh my god, mycket color.
Mm.
เป็นไง
อย่างงี้
Vi måste lägga en liten
เยอะ
snabb.
สอง
Ja.
Vänta.
โอ้โหลูกชิ้นชนกันเหรอเอากินสิ เออโอ้โห
อืม โอ้แซ่บดี
แซ่บปะ
อือฮึ
เออ กินเลย
โอ้
โอ้โห
ไม่พูดกับทุกคน
พ่อไม่พูดกับทุกคนเลย
Hello, måste jag smaka chilling.
Ta emot dagen.
โอ้ยเหนื่อยขอพักก่อน
Vi måste väl.
นั่งก่อนเอากระดาษไปไหนอะ
ขอพัก พัก
Ja, พัก
อันนี้ผักเล็ก อันนี้ผัก กระดาษ
Testa kyckling med ketchup.
กระดาษ ไม่มีกระดาษ
ลูกชิ้นปิ้งทุกคน กินบ่กินบ่ฮะนะเฮ็ดเองกินเองนักเลงพ่อเด้อันลูกชิ้นข่อยปิ้งข่อยนั่งกินเด้อบ่ยืนกินเด้อทุกคนเด้อลูกชิ้นปิ้งยืนกินเนาะทุกคนหันละน้ำจิ้มกะธรรมดาธรรมดาเนาะจ้ะบ่มีหยังพิเศษเนาะทุกคนก็
Ät kyckling.
มาละ
Vad?
ดูทุกคน โอ้โหราดน้ำจิ้มดู
Oh my god, โอเคพอแล้ว
ซิม
ชิม
ป้าป๊าป้าป๊าเพิ่นกินแบบ ลูกชิ้นที่เฮ็ดเสร็จใหม่ๆนะจังสั่นกินแล้วก็กินลูกชิ้นที่ต้มเนาะจ้ะใส่ก๋วยเตี๋ยวแต่บ่กินลูกชิ้นปิ้งนางบอกว่าบ่แซ่บก็ยังอยากให้นางซิมอยู่คือเก่าจ้ะกินเบิ่ง
กินเบิ้ง
Mm. Good.
ก็
แซ่บทุกอย่าง Hvorfor ikke du legger sånn barbecue?
Ja, jag tycker om, men ännu godare i soppa.
Det har jeg på kjøleskap. Jeg hadde laget nytt i dag.
Ah.
Men ät.
Va?
Ät.
Jag äter.
Du har inte ätit någonting.
ทุกคน อร่อยมาก
เอาจริงๆ
แตง
แตง
ผักชี
ผักชีลูกชิ้นหมู
แต่แซ่บเนอะจ้ะ เอียนทาอันออก
อืมแซ่บดี
Jag fattar ingenting. Nej!
Vänta.
För att jag måste plugga historia. โชคดี
Let's try the goddamn chicken. ไม่เที่ยงไม่ได้ชิมเลย
Jag förlorar.
ไม่เที่ยงไม่ได้ชิม
Jag förlorar. เอ้ย กินเลย
อืม
อืม
ไก่อร่อยนะ
อืม อืม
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 คืออะไร
จริงอร่อยมากอร่อยเหมือนเดิม
อืม
Ja, ta med gurkan så.
Va?
Ta med gurkan så. Ja, okej.
อืม
ทำไมแซ่บจัง
Måste sticka av med den.
เออ
What?
เอามาคอกัน
Va?
ไม่ได้เอาซอสน้ำจิ้มไก่มา ไม่จิ้มเหรอ
I want mayonnaise, but he forget to buy last time.
ลืมสื่อมายองเนสจ้ะ
พ่อต้องจ
อืม พ่อต้องจำสองคนนั่นแหละต้องจำเพราะว่าสองคนน่ะกินเยอะกว่าเขา
อือฮึ
Jeg ikke spiser mye. Jeg bare spiser chicken nuggets.
มันอร่อยดีแม่
อืม กินทุกคน
น้ำจิ้มอร่อยใช่ไหมแม่
น้ำจิ้มอร่อยครับ
แต่บอก
เผ็ดครับ
อืม
มันต้องเผ็ดๆมันถึงจะอร่อยครับ
แต่บอก
เปรี้ยวครับเพราะเราใส่น้ำมะขามเปียกใช่ไหมครับอืม
เปียก
สรรหาไปจังสันเนาะจ้ะทุกคน
ตกใจสิ
มันจะหก
ตกใจสิ
ยังตกใจ
อือฮึ เอาอีกสิ
เอาอีกเอาอีกครับกินให้อิ่ม
ต้องกินให้อิ่ม ทุกคนต้องกินให้อิ่ม นะครับ
นั่นกิน
วันนี้ข้างนอกมันนอน
ข้างนอกไม่ค่อยหนาววันนี้
อืม มันร้อน
นี่แม่ออกไปข้างนอกเลยไม่หนาว
อืม ร้อน
Inga sommer igen.
อือฮึ
แซ่บทุกคน
แซ่บ
Norrlängan.
แม่เมื่อยนอนพักผ่อน แม่เมื่อยต้องพักผ่อน
รีดผ้า รีดผ้าแล้วมาทำลูกชิ้นต่อ
แล้วก็มาทำกับ
ลูกชิ้นอ่ะ ลูกชิ้นมันอยู่ที่3 ชั่วโมงอ่ะ
อืม
รีดผ้าอีก2 ชั่วโมง5 ชั่วโมงมาทำกับข้าวต่อ
อืม มันก็มีแต่โรงเรียน
ยาวเลย อร่อยมากทุกคนแต่อิ่มแล้วล่ะ น้ำจิ้มอย่างอร่อยเลยจ้ะทุกคน แบบเร่งด่วน อิ่มไหมอ่ะ
Give me leader.
เล่นกันอยู่นั่นแหละจะเสร็จไหมเนี่ยวันเนี้ย
Kör, från du. Bra du sa. Det här. Här.
อิ่มยัง
Ge mig lite.
เก็บจงเก็บจาน อะไรจ้าทุกคนจ้านั่นน่ะหยิกกันแล้วน่ะหยิกกันแล้วน่ะนี่
Är du så svag?
เก็บ
Är du så svag? Nej men kom inte ut. Kom inte ut. Sluta.
อะไรทุกคนจ้าก็ เพิ่นสิเล่นกันจังซี่แหละทุกมือทุกมือจ้ะ เลยทายให้เบิ่งว่าเป็นจังไดสองคนนี้
Färdig.
เออเดี๋ยวเพิ่นก็ดีกันจ้ะ อะไรจ้าทุกคนจ้าก็ได้กินเขาวไปน้ำกันเนาะจ้าก็ขอบคุณสุขุสุขคนที่แวะทักทายคลิปวิดีโอทุกๆมือเนาะจ้าสำบายดีสวัสดีบ๊ายบาย
Bye. Bye.